สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเลขเด่นล่างสูตรใหม่นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1นะคะ ใช้หลัก10ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ใช้หลักหน่วย0นะคะ บวก9หลักหน่วยนะคะ บวก8คงที่นะคะ0บวก9นะคะ บวก8ได้17นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ7 7บวก1นะคะ ได้8 8บวก1ได้9เลขที่ออกนะคะ7 8เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือ8นะคะ แล้วก็7นะคะ งวดถัดมานะคะ2 2บวก8นะคะ บวก8คงที่ ได้18นะคะ เลขเด่นตัวแรกคือ8 8บวก1ได้9นะคะ9บวก1ได้10ใช้0เลขที่ออกนะคะ90เข้าที่9นะคะ หลัก10แล้วก็เข้าที่0นะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ8นะคะ หลัก10บวก0หลักหน่วย บวกตามด้วย8คงที่นะคะ ได้16เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8นะคะ เลขที่ออก79เข้าที่7นะคะ งวดถัดมานะคะ9หลัก10บวก9หลักหน่วย บวก8คงที่9บวก9นะคะเป็น18 18บวก8เป็น26เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ6 6บวก1ได้7 7บวก1ได้8เลขที่ออกนะคะ17เข้าที่7หลักหน่วยนะคะ1หลัก10นะคะบวก7บวก8ขออภัยค่ะคงที่นะคะ1บวก7บวก8นะคะได้16เลขเด่นตัวแรกคือ6 6บวก1ได้7นะคะ7บวก1ได้8เลขที่ออกนะคะ60เข้าที่6หลัก10งวดต่อมานะคะ9หลัก10บวก0บวก8คงที่นะคะ ได้17เลขเด่น ตัวแรกคือ7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9นะคะ รอผล คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้ก็คือ789นะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆเลยค่ะ มีเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ